กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ เราจะไปอัยเยอร์เวงกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปกับสายการครับนี่นะครับสายการครับคนเดิมนะครับหล่อสุดในห้องช้างนะครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกัน
แล้วก็สาวๆอีกคนนะครับ
เราไปชมบรรยากาศเรื่อยๆดีกว่า นะโอเคครับไปกันเลย Let's go มันเหรอ นะครับก็ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะขับไม่ถึงอัยเยอร์เวงกันนะครับผม
ต้องรีบต้องรีบ
ไม่ต้องรีบใช่ไหมครับ โอ้สุดสุดสุดโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันต่อ โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกันบนทะเลหมอกเลยนะไม่มีหมอกหรอกเดี๋ยวเราจะไป Skywalk กันโอเคครับผมไป โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่บนอัยเยอร์เวงนะครับก็ตอนนี้กำลังเดินนะครับผมไป Skywalk นะ ก็ หนทางโคตรไกลเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปด้านบนกันเลยดีกว่า นะไปครับตากล้องครับ เรื่อยๆครับเสียงกระรอกร้องด้วยนะครับ <laughs> ที่นี่ธรรมชาติมากครับ น่าปรับเปรียบซะจริงๆเป็นไงครับเนี่ย
โคตรเหนื่อยเลยครับ โคตรเหนื่อยเลยครับ
โอ้โคตรเหนื่อยเลย
สุดๆ
ดู ตากล้องนะครับโอ้โหเหนื่อย
วินมีไม่ยอมนั่งครับ
ดูผม อะไรนะ
วินมอเตอร์ไซค์มียอมนั่ง
เฮ้ยออกกำลังกาย
ตายแล้วครับเดี๋ยวเดินเข้ามาตายอีกครับโอ้ยกี่ชั้นวะเนี่ย
ฮะอีกกี่ชั้นเนี่ย
ความสวยของ
โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบน Skywalk นะครับผมก็หลังจากตรวจวัดไข้อะไรกันเรียบร้อยนะครับ ก็ ใกล้เวลาครับ เดินขึ้นด้านบนครับ นะตากล้องเราก็ดูนะครับไม่รู้มีวิ่งนะครับผม นะ โอเคครับก็เดี๋ยว ไปพบกันข้างบนเลย ก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บน Skywalk นะครับด้านบนตรง แผ่นกระจกนะเดี๋ยวเราจะไปข้างหลังนะ ตอนนี้พักเหนื่อยก่อนนะ ดูตากล้องผมครับไม่ไหวครับ โอ้ถ่ายเพลินเลยเนาะอย่าถ่ายหมดเดี๋ยวเมมเต็ม ครับก็ตอนนี้ผมก็มาถึงนะ Skywalk นะครับผมตอนนี้อยู่บน ทางเดินยาวเลยนะเดี๋ยวเราจะไปบนกระจกกันนะครับ ดูตากล้องนะครับดู ตากล้องไปก่อนแล้วนะ รีบจริงๆครับ
ครับคุณครูครับครับครับคุณครู
ฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ให้ช่างภาพถ่ายไปก่อนนะ นี่ขนาดเป็นความดันยังเดินได้นะ ครับตอนนี้อยู่บนกระจกนะครับผม นะ ก็แบบสูงเกินนะครับนะ ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ โอ้ดู นะครับมีการโยกเล็กน้อย <laughs> เป็นไงครับตากล้องครับ ทำไมเดินมาแค่นี้ ทำไมเดินแค่นี้ครับตากล้อง
หัวเลย
นะตากล้องเริ่มเสียวๆนะครับผม
เป็นไรกระจกไล่นะ
นะขนาด เราความดันเรายังไม่เป็นไรเลย อ้าวทางลงอยู่ฝั่งนู้นเหรออ้าวผมลงผิดทาง ลูกศรหายครับแล้วเราจะลงยังไงครับท่านผู้ชมครับ นะลูกศรหายนะ
เดินลงไปครับวิ่งลงไปครับ
พาวิ่งลงไปนี่นะครับผมเป็นหนึ่งจุดนะสวยเลย โอ้ดูตากล้องดูตากล้องดูตากล้องเองไม่รู้ทำอะไรนะดูแต่วิวสวยครับนี่นะครับ Skywalk นะ นี่ ตัวหนังสือสวยมาก ดูครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวเก่านะของทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวเก่ากันนะครับผม ดูก็ไม่น่าจะได้ยินเสียง นะครับไปทางไหนครับ ไกด์ไปทางไหนครับ
เอาดูครับ
โอ้ไปทำไมเนี่ยเสาสัญญาณ
ไปที่สลิงก็ปีนไปข้างบนดู
ข้างเกินไง นะตอนนี้เราก็มาอยู่ จุดชมวิวเก่านะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว ตรงนี้เขามีป้ายด้วยนะครับ นะ ไม่ใช่ครับห้ามสูบบุหรี่ครับ ดูผิดครับ แล้วก็ตรงนี้ นะสูงจากระดับน้ำทะเล 2,300
38 ฟุต
อ๋อเหรอทำไมเลข3อยู่อย่างนั้นนะ โอ้โห หลายตีนเลยครับก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> คนละฟุตนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนจุดชมวิวเก่านะ ดูการเดินครับแต่เราก็หักต้นหญ้าเล่นแล้วดู นะ นี่ครับจุดชมวิวเก่านะ โอ้ บันไดอีกแล้ว เจอแต่บันไดวันนี้ โอ้ ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก โอ้โห อู้ สูง ดูครับ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับต้องขออภัยเสียงลมด้วย แต่วิวสวยมาก นะ ดูแล้วครับจากวิวด้านหลังผม หมอกไม่มีนะครับผมพอดีตอนนี้ผมมา ตรงนี้นะเวลาตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่ง แล้วนะครับหมอกก็ไม่มี ก็มาดูบรรยากาศตอน บ่ายสอง นะบรรยากาศเช้าๆตอนไม่มีหมอกนะก็สวยไปอีกแบบนะครับผมสำหรับ จุดชมวิว อัยเยอร์เวงนะทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับผม ลมโคตรแรงครับบอกเลย ทำไมไต่เรายังไม่มาครับ ไต่มาแล้วครับ โอ้โห เอาไหมครับนี่เอามาทำอะไรครับ เอาดอกหญ้ามาทำไมครับเนี่ย
วงเป็นวงดอกหญ้าครับ
โอ้ นู่นนะครับ Skywalk เมื่อกี้เราขึ้นไปนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า แต่บอกเลยว่า สูง ใครเป็นโรคความดันโรคหัวใจอะไรนี่คือเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ ทำใจมาได้เลยนะคนเยอะใช้ได้ครับนะ สุดๆครับ อุ้ยครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็มาเที่ยวอัยเยอร์เวงนะคนเยอะมากนะ ว่าจะถ่ายคลิปบน แผ่นกระจกหน่อยนะครับผม นี่ครับวิวบรรยากาศสวยๆก็นู่นครับตากล้องก็ไม่รู้เล่นอะไรอยู่นะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ